ดอกดาวเรืองบานสะพรั่งนะอยู่รอบสระนะฮะ ขาตั้งกล้องมันหนักนะฮะการทำ YouTube เนี่ยนะครับ ต้องอะไรนะแขนเนี่ยจะต้องแข็งแรงมากๆเลยนะฮะ <laughs> ขาตั้งกล้องหนักประมาณสามกิโลได้บางคนสี่กิโลก็มีนะฮะ อ่ะนะครับพักแป๊บเดียวนะฮะ เราไป ท้ายทุ่งนากันต่อนะครับ โอ้วันนี้พ่อฟื้นใส่เสื้อส้มเหมือนเสือพาไปเลย
เอาวันพฤหัสเด้วันนี้
แมน
อ้าว สี่ท่อนนี่เอาไว้ให้ยังสัก
เดี๋ยวเพื่อจะเดี๋ยวเขาจะยกมาไว้อยู่
คือบ่เอามาไว้นี่ซ้ำมันแล้วนะ
ครับ เอาเอาแบบนี้ คือที่ที่เขาเอามาอย่างไม้นี่มันสามารถใช้งานได้เราจะเก็บต่างหาก ส่วนที่มันเป็นฟืนเป็นอย่างเขาก็จะไปกองไว้ต่างหากนะ
อืม
เพื่อ
แยกประเภทใช้งานกับไม่ใช้งานว่างั้น
เวลาใช้งานมันจะ เออ
เอา
อืม
อย่าง
ไว้แช่เอาไว้
ไม้ที่เป็นฟืนเป็นอะไรเราก็แยก
นี่แหละเนาะซะก่อน
มันมีสองประเภท
ต่างหาก
อืม
เออแต่ว่าตัวที่มันใช้งานได้เขาก็เก็บไว้ต่างหาก
ครับ
ตัวที่มัน
มีประเภทที่ใช้งานได้และใช้งานไม่ได้
ที่มันเป็นฟืนเราต้องเอาไปก่อไฟฝิงหนาวอะไรเขาก็
เป็นฟืน
อืมอืม
แยกออกนะ
จ้า
แมน
อย่างรถอย่างนี้ก็ต้อง
เมียนเมียนเมียน
เอาแบบนั้นเนาะ
จ้า อ่ะ แยกเนาะ
อย่างรถนี่ก็เอามาจุ่มกันไว้หมดใกล้ๆประมาณนี้แหละก่อน
เออ
เดี๋ยวมันได้ใช้งานนะนะ ใครพูดบ้าน
เออมันต้องขึ้นเด็
เอาว่าเอาเอายางรถลงก่อนส่วนกันตรงนั้น
นะอย่าโยนดิ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดไลค์ด้วยเด้อ
อีโว้ เสือๆเอากล้องเอาตั้งไกลๆขึ้นเนี่ย
ใจใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง จะข้าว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 
ได้ได้ได้ ตรงนี้ก็ได้ค่อยทิ่มลงสะดวกกว่า
อืม
ไม่มันมันจะนี่เด้มันจะก้มเงยก้มเลย
เดี๋ยว
ที่นาลุงพลชุมชนยูทูบเบอร์ แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวจะขยับกล้องให้
ตอนนี้ไม้ใช้งานเอาไปกองไว้อยู่ข้างๆตรงนั้น เอาไว้ตรงนี้
นี่นะตรงนั้น
พอดีแล้วเขาลังไปผี
เออเอาเอาไปกองใกล้ๆข้างหน้าหมดละคือหน้านี่มัน เออเออ
ไหนตรงไหนตรงไหน
ทางพอพื้นหมดละทางพอพื้นหมดพอพื้นนอนย้อนแอนมันจะเบิ่ง
นู่นน่ะ
อ๋อไม่เอาไว้ละ
มือค่อย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะฮะภารกิจนะฮะเช้านี้นะครับเราก็นะย้ายนะวัสดุที่ <coughs> เสร็จจากการใช้งานนะครับ
มันเอาลงแล้วเก็บมันง่ายกว่านะ
มาไว้ตรงด้านท้ายทุ่งนานะครับผมนะฮะขอบคุณทุกไลค์นะครับ
ไปไปไปจ้าเอออู้ เอาไป เอาต่อกันไปจ้ะ
โอ้ย มุมนี้งามแท้ เห็นกองเฟียงด้วย
เอาตั้งดาวก่อน ฮะ
นี่เห็นกองเฟียงนะฮะทุกคน
กองกองให้มันคักๆหน่อยดิ มันจะรีวาย
มีคืนเนาะดังไฟกิน
ว่าไอ้ดังไฟพีนี่
โยนหน่อยดิเพราะว่ามันที่มันโอ้ย
เดี๋ยวท่านว่านี่ก็เรียบร้อยแล้วท่านว่า
มันเป็นจังหวะ
โอ้ยลืมว่าขากล้องมานะเอฟ
เหลือดอก
ซี
พอเรือดอกมอขึ้นมา
ของผู้ใดนอกคือหลายจอคักเสีย
เนี่ยอย่างนี้
กินท่านว่ามกราเบิ่งเอากินไหม
มีบ้านเรือนไทยด้วยนะคะนี่ขอบอก
บอกไฟแล้วดอก ยามเช้า
คลิปอยู่ไหน
ได้กองฟางได้เรือนไทยนะคะ
ทำมาลงนั้น
เอฟ ซี ได้ทุกอย่างเลย
กล้องขาตั้งกล้องเจ้าอ่ะ
นู่น
โอ้โหเดี๋ยว
อยู่วิวฝั่งละ
ไว้พูดละไว้พูดละ
ฝั่งวิวหลักล้านนู่น เห็นวิวกองเฟียงด้วย
ไว้ละบ่เป็นหยังดอกพี่น้องคนเบิ่งให้อยู่ดอก
ป่า
เออเท่าไรละ
เดี๋ยวเสือจะปีน
รสม
หมอนของพี่หมอนขาตั้งกล้องข้างไหนไง
นี่
ของตัวเหรอ
จ้ะยายไม่ได้เอามา ยายเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
รสม
อันนี้เอาไว้เผาอันนี้เอาไว้อันนั้น หมดแล้วเอ็น แล้วก็ไม้ไม้นี้ไม้เอาไว้เป็นฟืนกองไว้มองใดมองนึง
ของหนูเหรออันนั้น
นี่ไงนั่นน่ะ
เออไม้เป็นฟืนกองนึง
อันนี้หนักด้วยพ่อ
ไอ้จับโยนมาก่อน จับโยนลงก่อน
เออ
เออเพราะว่าจะได้เก็บ
ยางรถ
และไฮไลท์ให้ด้วย
เอาบุหรี่ตรงนี้